สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ พบกับทีมงานอาจารย์ใบนะครับ เสื้อระเบิดแห่งตรงกลางทีนี้จะมา วิ่งล่องครับไม่แน่ใจว่าจะเป็นทุเรียนหรือส้มนะครับระยะก็ยังไม่ทราบนะครับเดี๋ยวจะวิ่ง คันก่อนนะครับซ้ายขวา แล้วก็จะดันฟางหลบ โอ้งานเยอะนะครับวันนี้ยาวปี๊ดเลย ประมาณ5 ไร่2 งานนะครับ เริ่มแล้วครับ อาจารย์ใบเริ่มแล้วครับ จะดันฟางหลบก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะวิ่งคัน นี่คือถุงขาวๆนะครับ2 ถุงนี่คือ วิ่งยาวไปนู่นเลย นู่นนะครับ ต้นไม้เขียวๆนะครับเห็นถุงขาวๆวางไว้นะครับ โอ้โหยาวๆเดินเมื่อยซะมั้งเนี่ยวันนี้ต้องใส่ต้องใช้มอไซค์ขับตามซะแล้ว เดี๋ยวดันฟางหลบก่อนนะครับ แบ่งหน้าที่กันทำครับใครจะทำอะไร โอ้โหต้องใช้โดรนบินตามซะมั้งเนี่ยวิ่ง ก็วัดฝีมือกันแล้วครับว่าจะตรงไม่ตรงเวลาตัด คะแนนนะครับคะแนน เพราะว่าเป็นคะแนนด้วยเป็นคะแนนด้วยนะครับ เอาเป็นคันดีกว่าเนาะ เดี๋ยวดันฟางหลบก่อนนะครับ จะวิ่งคันนี่ครับหญ้าเขียวๆนี่แต่เยื้องๆมาทางขวามือเราหน่อย โอ้ต้องปักหลัก3 หลักซะมั่งเนี่ยงั้นไม่ตรงแน่ดูสภาพแล้วนะครับเดี๋ยวถ้าไม่ตรงก็ต้องใช้ใบด้านหน้า เก็บ ใช้คันอีกครั้งนะครับ ดูสภาพแล้วไม่น่าตรงแน่โอ้โหวิ่งยาวขนาดนี้ ก็ดันฟางหลบก่อนนะครับท่านผู้ชม ไม่รู้จะไปกองไว้ตรงไหนนี่เดี๋ยวมันจะหนุนผานนะครับ งานเบาครับดันฟาง วันนี้เราจะได้ยินเสียงเบิ้ลรถของอาจารย์ใบนะครับ นี่เบิ้ลอีกหน่อย ปานสั่งได้เลยแม่ โอ้โหวิเชียรไปไกลเหลือเกินลิฟเลย อ้าวไม่ใช่นี่วินัยครับวินัย คิดว่าวิเชียรไปทางโน้น จะรอรถอัดฟางนะครับก็ ไม่ค่อยมีคิวว่างนะครับ หายากด้วยนะครับรถอัดฟาง แต่ละคันก็ไม่ค่อยว่างมีงานนะครับ บางทีเจ้าของนานี่ต้องจ้างรถอัดฟางมาอัดนะครับไม่ใช่ว่าเจ้าของนาจะได้ตังค์นะครับแถวพิจิตรนะครับ วันนี้เราอยู่แถวหนองต้นไทร นี่ดันมากองด้านริมขวามือเรานะครับ ทางโน้นก็ไม่รู้ว่าดันกองทางไหนบ้าง หนองต้นไทรอำเภอโพธิ์ประทับช้างพิจิตรนะครับ ที่นี่เพิ่งซื้อใหม่ๆสดๆเลยครับ ประมาณ400,000 5 ไร่5 ไร่2 งานประมาณนั้น5 ไร่กว่าๆแล้วกัน ดันฟางก่อนครับ ก็มีคันอีก2 คันนะครับนี่รอยพังไปแล้วเป็นคะนานะครับ แล้วก็ด้านหน้านู่นเห็นฟางกองอยู่นะครับ อ้าวลุยงานเบาไปก่อนครับ งานเบาครับงานเบาไม่ใช่ฟางเส้นสุดท้ายนะครับ นี่ปันใหญ่ๆครับ พูดถึงว่าถ้าขยันขยันนี่เอาไปกองไว้ เอามาคุมร่องได้เลยนะครับนี่เป็นปุ๋ยด้วยแล้วก็ วัชพืชไม่ขึ้นที่ร่องด้วย เลยดันฝากอาจารย์ใบนู่น นี่ได้มอเตอร์ไซค์ขี่ตามนะครับ วันนี้ต้องใช้ มอเตอร์ไซค์นะครับตาม โอ้แต่ดินดีนะครับดำปิดเลย นี่ครับคะน้าคันสุดท้ายนะครับตรงนี้ โอ้ดินดำดีจังเลย พังคะน้าเสร็จแล้วก็ดันฟางต่อนะครับ ท่านวินัยนี่ เริ่มพังคันแล้วนะครับเดี๋ยวจะวิ่งขึ้นรูปใหม่ ตั้งใหม่นะครับ เริ่มวิ่งเที่ยวแรกนะครับ จะวิ่งเป็นคัน2 คันนะครับทางซ้ายมือแล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวรอเขาดันฟางเสร็จเรียบร้อย ก็ยังไม่รู้เลยว่าระยะขนาดไหน ให้ตรงนะครับ วัดฝีมือกันละ วิ่งสวนมาแล้วครับวินัย พังซ้ายเลยขวาด้วยเดี๋ยวขึ้นรูปใหม่ตั้งใหม่ มาเดี๋ยวเรามาช่วยกันลุ้นนะครับ ว่าจะออกมารูปไหนนะครับ เดี๋ยวไปทางด้าน ต้นทาง นะเผื่อมีหนูนะครับต้องไปเฝ้าตรงนู้นก่อน เอาแล้วอาจารย์ใบกับพี่นายวิ่งสวนกันแล้วครับ แกนี่เหยียบสุดจริงๆ โอ้โหพระเจ้าประคุณ พระเจ้าประคุณทุนหัว เหยียบสุดจริง เอามาใหม่ครับอาจารย์ใบครับ โอ้โห ครั้งนี้ก็วิ่งคันอีกด้านหนึ่งนะครับ เมื่อเกี่ยวฟางเสร็จแล้ว โอ้รู้สึกว่าดินจะอ่อนมั้งน่ะ โอ้โหดินรู้สึกว่าจะนุ่มนะครับท่านผู้ชม ดินค่อนข้างจะนุ่มจริงๆนะครับ คาดว่าวันนี้ยังไงก็ต้องเสร็จนะครับ นี่มาแล้วครับไม่ใช่ใครที่ไหน จานใบทอดระเบิดของเราเองครับมาตรงดิวมาเลย เอาไอ้ตรงนะอดีตในท้ายเรือนะครับ อดีตนายท้ายเรือ งานแข่งเรือวัดหลวงเนี่ยจานใบเราเนี่ย ไปอีกครั้งหนึ่งครับ วิ่งแหวกอยู่นะครับแล้วก็พังของเก่าด้วยนี่ก็สับดินให้ป่นไปด้วย ยังไม่วิ่งประกบนะครับ นี่มาอีกคันแล้วนะครับ เดี๋ยวเวลาสวนกันก็ต้องอีกคันนึงคอยหลบนะครับ โอ้กว่าจะป่นก็หลายเที่ยวนะครับดินยังก้อนใหญ่อยู่เลย ตอนนี้วิ่งประกบแล้วนะครับ สังเกตล้อขวานะครับล้อขวาของรถเขาจะวิ่งลงร่องพอดี สาดดินก็หาตรงกลางเลยนะครับ โอ้โหแทบไม่ได้ยินเสียงรถเลยครับ ไม่รู้ใครมาเนี่ย โอ้มาทีเดียวสองคันเลยครับ ตามหลังกันมาเลย อาจารย์ใบน่าจะคันหลังนะวินัยน่าจะคันแรก มาแล้วตามกันมาติดๆนะครับ ไปหนีให้ทันอย่าให้อาจารย์ใบแซงได้ ช่วงกลับลำนะครับ โอ้โหเคียนจีเลยไล่วินัยไปติดๆครับจานใบเรา มาดูอีกคันนะครับ รู้สึกว่าจะมีโค้งๆแล้วนะ คัดท้ายดีครับคัดท้ายดีๆเจอดินเหนียวด้วยเนี่ย ดินมันค่อนข้างจะอ่อนแล้วเนี่ย เอาแล้วรู้สึกว่า นายท้ายจะเสียการทรงตัวซะแล้วมีโค้งๆนิดๆครับเดี๋ยวค่อยดัด เนี่ยดินอ่อนเป็นเงี้ยคุมรถยาก มาแล้วครับเห็นตัวริบๆ ไล่ตามหลังกันมาอีกเช่นเคยนะครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ เอาหลบเร็วๆจานใบมาแล้วลั่นมาเลย โอ้โห มาในเสียงฝาดไปเลย โอ้
ใหญ่ไหมเขาใหญ่ไหมน่ะ ปานาเอาขันใหญ่ไหม
ไม่ต้องใหญ่เท่าไหร่อะ
ขอประมาณนะ
เข้าหน่อยเขาเลย เอาคะนาก็ให้เท่าเก่านะครับประมาณนั้น เดี๋ยวก็รู้นะครับ อีกอึดใจเดียวว่าจะตรงหรือไม่ตรงนะครับ จะอืดหน่อยนะครับเพราะดินมันยุบ โอ้ยังพอมีฟรีบ้างนะครับเนี่ย ยังดัดทีละน้อยนะครับ ยังโค้งอยู่นะครับ เที่ยวแรกๆก็ยังอาจวิ่งตรงอยู่นะครับเพราะเที่ยวสองปั๊บมันจะ ตายดินนะครับมันจะพายรถเป๋ไปเพราะเที่ยวแรกเราวิ่งแหวกล่องไว้แล้วก็เอาล้อไปตามล่อง พอเที่ยวที่สองนี่เราดินกบปั๊บทีนี้มันจะเริ่มเป๋แล้ว เดี๋ยวค่อยดัดนะครับยังโค้งอยู่ นี่ไล่ตามหลังกันมาแล้วครับ โอ้โหดูแกมาสิ เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวไม่ทัน โอ้ยังปกติดีอยู่ครับ คิดว่าขาดท่อนไปแล้ว ถึงเวลาที่เรารอคอยแล้วนะครับ อีกสักครู่ตอนนี้วิ่งตัด ชายคันแล้วนะครับ วางผ่านไปแล้วครับ จะตัดด้านขวามือเรา นี่นะครับ ตอนนี้เราก็ไล่เหยียบไปแน่นไปแล้วนะครับตอนนี้ก็วิ่งตัดขั้นตอนสุดท้าย มีป่องทางรถอยู่นิดนึงทางด้านซ้ายมือเรานะครับ โอ้ค่อนข้างจะยากนะครับเพราะว่าไกล โอ้วิ่งได้ตรงนี่ก็สุดยอดแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดไปตรงก็เอาใบด้านหน้าเก็บแล้วก็หรือว่าวิ่งซ้ำอีกสักหน่อยนึงเพราะว่ามันยาวมากนะครับท่านผู้ชม ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ พบกันใหม่นะครับ โอกาสหน้าสวัสดีครับ